สวัสดีงามทุกคน วันนี้ CookieRun Kingdom อัปเดตอีกแล้ว แล้วก็ดันมาอัปเดตพร้อมกับคุกกี้ Tower of Adventure ซะด้วยวันนี้ เท่ากับว่าถ้าเกิดเราจะซื้อแพ็คอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ Cookie Run เนี่ยเท่ากับว่าวันนี้โดน2แพ็คแน่อย่างไม่โดน2เกมแน่ๆแพ็คอะ อย่างน้อยอะ Kingdom แพ็คหนึ่งแล้วก็ Tower of Adventure แพ็คหนึ่ง นะดีวันนี้ไม่มีคุกกี้ Oven Break อัปเดตอีกทีหนึ่งอัปเดตก็จะเสียอีกนะ แพ็คไหนน่าสนใจเดี๋ยวขอ สำรวจแพ็คก่อนเพราะว่าก็เพิ่งเข้าเกมมาอันนี้ แพ็กเกจเช็คชื่อรายวันก็เหมือนเดิมรู้สึกว่า นักธนูแห่งสายลมเหรอเดี๋ยวดูก่อนว่าได้อะไรมั่งอ๋อนี่ไงพาใช่ไหม3จริงๆก็ว่าจะสุ่มด้วยแหละเผื่อมีโอกาสที่จะได้นักธนู จริงๆก็คุ้มนะถ้าเกิดซื้อแพ็คอันเนี้ยอย่างน้อยก็ได้พิมพ์ตัด แต่มันมี Ancient ไหมอะถ้ามี Ancient ก็น่าสนใจอยู่ไม่มี Ancient พิมพ์ตัดอะมันได้น้อยส่วนใหญ่ที่จะได้ที่อยากจะได้ก็ อันเนี้ยมันคุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูตู้ก่อนเดี๋ยวขอดูตู้ก่อนนะว่าตู้มาหรือยังคุกกี้ธนูสายลมอ๋อนี่ไง ช่วงนี้กำลังปั้นคุกกี้จอมโจรคุณธรรมอยู่เลยแล้วก็มินช็อกโก้กำลังปั้น2ตัวนี้นะ มาอีเวนต์อันนี้ Ancient เรายังไม่มีตั๋วเลย ต้องมาไหน skin ยังแล้วก่อนละกัน skin ยังก่อน เรามีสมบัติใหม่ด้วย เราหลับสูงอ่ะ เดี๋ยวดูอัตราได้ไหมดูอัตราก่อน อ๋อนี่ไง Legendary 0.03 น่าจะต้องสะสมหินแหละ 1% เหรอ คือไม่มีหลายตัวเลยนะ อ่ะอันนี้มันก็ยังพอมีโอกาสอยู่ไหมมัน คือมันหายากอ่ะมันเป็นตัวที่หาค่อนข้างยากอ่ะ ฉะนั้นจะซื้อทีหนึ่งนะถ้าซื้อแล้วไปไม่สุดก็ อาจจะไม่ควรที่จะซื้อนะ เกมนี้เราก็เพิ่งเล่นนะ เพิ่งมาเล่นเพิ่งมาติดดีกว่าอุ้ยอันนี้น่าสนใจ จริงๆไม่ต้องหาธนูก็ได้นะหาไปหาไอ้ Mystic Flower ก็ได้นะ อันนี้อะไรเนี่ย แพ็คจริงๆแพ็คนี้ก็น่าสนใจ ผนึกสายลมอ่ะมันได้ผนึกสายลมไงแต่ว่าถ้าเกิดได้ ท็อปปิ้งมาแต่ตัวละครไม่มีมันก็ จะเล่นยังไงอ่ะก็ไม่ได้เล่นอ่ะ เนี่ยอ่ะอันไหนได้แน่ๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยได้4ผลึก4แล้ว เดี๋ยวขอคิดก่อนเดี๋ยวนะคุกกี้ เนี่ย พอเราจะสะสมอ่ะเราก็ต้องสะสมให้ครบ20หินอ่ะแต่ตอนเนี้ยเท่าที่ดูแหล่งนะ เราได้ไม่ถึงแน่นอนคิดว่ามา กดสุ่มในตำนานไปละ เปิดตัวคุกกี้ใหม่แล้วเราได้เลยไปะเนี่ย โอเค ก็คงจะต้องสุ่มแหละ จะลองสุ่มสักเล็กน้อยก่อนดีไหมเผื่อ เนี่ยมันก็แจกฟรีจริงๆแจกฟรีรายวันก็ ถ้าเกิดจะซื้ออะอย่างน้อยก็ต้อง ได้สุ่มอีกครั้งหนึ่งอะเนาะ ไอ้ pass เนี่ยสมมติถ้าเกิดซื้อ pass นี้นะจะลองคำนวณดูละคำนวณคร่าวๆดูละ ซื้อ pass นี้ถ้าเกิดว่าเล่นแบบ peak ๆจริงๆนะอาจได้อย่างน้อยก็ได้ละ 1,000 สุ่มได้หนึ่งสุ่มได้หนึ่งรอบ เราละ10 ครั้งเราสุ่มครั้งหนึ่งก่อนละกัน แต่ว่าไม่ได้หรอกสุ่มๆไปงั้นแหละ <laughs> เห็นปะมันได้ยากอ่ะมันเป็นตัว Legendary ที่ ได้ค่อนข้างยากอ่ะ นี่อะไรคุกกี้ธนูแห่งสายลม คือต้องสุ่มให้ครบ250 ครั้งซึ่งก็เท่ากับว่ากดไอสีม่วงเนี่ย ทั้งหมด25 ครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วตัดสินใจว่าแพ็คนี้เราจะไม่ซื้อ เดี๋ยวดูอัตราก่อน อัตราก็ มันก็แบบไม่น่าสนใจเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเติมแพ็คอื่นละกัน บายละกัน <laughs> ธนูสายลมจะมาก็มาละกัน รู้สึกว่าเติมไอ เนี่ย กี้โชคชะตามิสติกอ่ะน่าจะคุ้ม มามีอะไรอีกที่คิดว่าอยากจะเติม เอ้า หลุดอีกแล้ว เลยมานั่งตัดสินใจว่าจะซื้อ Kingdom Pass <laughs> โอเคแต่ว่า Kingdom Pass ถ้าเกิดใช้คูปองอ่ะยังไงมันไม่ถึง179ที่คูปองที่กำลังพูดถึงอยู่เนี่ยคือมันเป็นการใช้แต้ม Play Point นะคือเราไปเจอมาว่า ถ้าเราใช้แต้ม Play Point อ่ะมันก็จะลดราคาไปได้ตั้งเยอะนะเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดว่า เมื่อกี้สินค้ามัน179ใช่ป่ะเราก็แค่ซื้อคูปอง100เอาแต้ม Play Point ที่เรามีอยู่เนี่ยไปแลกคูปอง100แล้วก็เท่ากับว่าเราไปซื้ออะไรก็ได้ในเกมอ่ะมันจะได้ลดทันทีเลย100 บาทซึ่งคิดว่าถ้าเกิดจะซื้อ Kingdom Pass เนี่ยเราจะแลกแค่100คูปองก่อนนะวิธีการก็ง่ายๆนะ กดเข้าไป กดใหม่ รอนะรอแล้วก็กดใช้แต้มนะอันนี้เดี๋ยวจะต้องมีขั้นตอนในการสแกนนิ้วด้วยนะ biometric นิดนึงโอเคเราทำการสแกน biometric ของเราไปแล้วนะ พอสำเร็จปุ๊บก็กดตกลง เปิดแอปมากลับมาหน้าแอป ขั้นตอนต่อไปก็เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะเราก็กดซื้อปกติ นะอย่างมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมว่าเราใช้คูปองไปแล้ว100 บาทจาก179ก็จะเหลือ79 บาทขอ สแกน biometric นิด ขั้นตอนก็ประมาณนี้ เดี๋ยวสแกนให้ดูเลยว่า คูปองที่ใช้เนี่ยมันลดได้จริง100เพียงแค่ใช้แต้ม Pay Point คือก่อนหน้านี้มีแต้ม Pay Point ประมาณ หมื่นอ่ะตอนนี้ก็แลกลงมาเยอะๆก็เท่ากับว่าประหยัดไปได้หลายหลายหลายร้อยอยู่นะ รับทันที 3,000 เพชรนะ เดี๋ยวขอดูรางวัลซีซั่นก่อน รับไปเถอะเพราะว่ายังไงเรา login ทุกวันอยู่แล้ว เนี่ย เอาจริงอะได้แค่ไอของ mythic อะก็คุ้มละ โห ให้เลือกอย่างนี้เหรอ Holly Berry กว่าจะสะสมครบ เอานี่แล้วกัน เอาราชินีน้ำแข็ง <laughs> รักเจ๊ราชินีน้ำแข็ง มา mission โอเค รับรางวัล ถ้าถึงเลเวล10จะได้เนี่ย ที่อยากได้คืออยากได้พิมพ์ตัดคุกกี้นี่แหละ <laughs> เอาไปสุ่มหา Mystic Flower ดีกว่า นะ ส่วนแพ็คอื่นๆก็ เท่าที่ดูก็ยังไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่าจะซื้อจะอยากได้ตัวธนูจริงๆอ่ะ ก็น่าจะหลายอยู่นะ แต่เรามีคูปองไง แต่คูปองมันก็คงจะ ไม่ถึงอ่ะ คูปองก็คงจะไม่ถึงอ่ะ ต้องเอาไปใช้กับ ต้องไปเติม Tower of Adventure อีกนะเรา ไว้ก่อน เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรอัปเดต อ่ะ ซื้อครั้งแรกรับไปเลย ซึ่งเรามีอยู่แล้ว แต่ก็ดีละ เพราะเราจะได้เอาไปอัพตัวละครเอาไว้ลงด่านนะ เราก็ไม่รู้จะจัดเซตลงด่านยังไงนะ ศึกประจันบานเหรอ ศึกประจันบานไม่ได้เล่นเลย อ่ะ รับรางวัลก่อน จริงๆก็ว่าจะเล่น วันสุดท้ายๆนี่แหละ แต่ลืม ไม่มีเวลาเข้ามานั่งเล่นนะ แล้วก็ arena เรารียัง arena รีแล้วนะ เนี่ยที่เราทำไว้ก็สูงสุดเท่านั้นแหละ อู้ ครั้งแรกนะ arena ครั้งแรกนะ เพราะว่า ID ใหม่ ได้ 20,000 เลยล่ะ เอ้ย โอเค เดี๋ยวก็ค่อยมานั่งตะลุยใหม่ ไม่เป็นไร ไม่ยาก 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 เดี๋ยวค่อยว่างๆ มาสุ่มคุกกี้สะสมนู สุ่ม skin ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ รู้สึกว่าไม่มีอะไรละ เดี๋ยวดูดีว่า สร้างบ้านคุกกี้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนเดิมนะ คืออีเวนต์ก่อนหน้าเนี่ยเราก็มานั่งแลก ของเซตชายหาดมานิดนึงนะ แต่ก็ไม่รู้จะเอาไปตั้งยังไงดีนะ เดี๋ยวค่อยคิดก่อนว่าจะตั้งยังไง <laughs> มา ก็ คูปอง นี่ไง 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 สุ่มฟรี เดี๋ยวขอสุ่มฟรีก่อนจบเกมแล้วกันครั้งหนึ่ง มีพิมพ์ตัดของ mythic ด้วยนะ เราอยากได้ mythic มากตอนเนี้ย ขาดแคลน มาต้องมาหน้าไหน สุ่ม mythic กันแล้วกัน อยากได้ Mystic Flower สักตัวหนึ่งขอได้ไหม โอ้โห โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แล้วก็สะสมไปให้มันครบ ให้มันครบ เฮ้ย มีย้อนหลังด้วยนะเนี่ย จริงๆเขาย้อนหลังให้เรา เราคิดจะสุ่มอะไรนะ ลืมละ ลืมอ่ะ สุ่มนี่ให้หน่อยละกัน สักหน่อย โห ได้แต่ตัวอะไรเนี่ย มา เพิ่มอัตราปรากฏคุกกี้ธาตุลม4ชนิด สุ่ม จริงๆอะอยากได้ ไอตัว ไอนินจา สายลมอะอยากได้เพราะว่าจะเอาไปอัพดาวนะ แล้วก็มีหมดแล้วแหละ สกินมา เหลือเยอะอะสุ่มเล่นๆแล้วกันอันเนี้ย ไม่ได้คิดอะไรแล้วอันเนี้ย แล้วดูออกดิ อ่ะสุ่มอีก เราให้มันจบในคลิปเดียวเลยเพราะว่าเราขี้เกียจมานั่งอัด Kingdom หลายๆครั้งนะที่เราเล่น Kingdom เพราะว่าเราชอบแต่งเมือง <laughs> เดี๋ยวค่อยขยายนะตรงนี้ยังไม่มีเวลาขยาย เอาเท่านี้ก่อน ตัดสินใจดีว่าจะซื้อพาร์ทดีไหมถ้าเกิดซื้อพาร์ทก็กับลด200นะเนี่ยดีนะ มันไม่ได้มีอะไรที่แบบดึงโดดให้อยากซื้ออะไอแพ็คไอพาร์ทอันเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันดึงดูดให้อยากซื้อก็ว่าจะซื้ออยู่ ถ้าว่าปราสาทอะอันเนี้ยแลนด์มาร์กอันเนี้ยก็มันก็แจกอยู่แล้วไง ไหนลองรับมาดิ ได้ปราสาทแล้วเราเอาไปทำอะไร เอามาตั้งก่อนเอามาโอ้โห นี่คือขนาดจริงเหรอเนี่ย ตั้งในน้ำได้ไหมไม่ได้ โอ้จะตั้งตรงไหนดีวะเนี่ย ตั้งที่ศาลเจ้าได้ไหม เดี๋ยวเอาไว้ในศาลเจ้าก่อนแล้วกัน <laughs> อ่ะ <laughs> ตลกอ่ะเล็กนิดเดียวคิดว่าจะขนาดใหญ่แต่มันเป็นแลนด์มาร์กนี่มันบอกเป็นแลนด์มาร์กนี่ใช่ไหม อ๋อไม่ได้เป็นแลนด์มาร์กด้วยแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ แล้วที่แจกคืออะไรอ่ะ ดูดิ อ๋อ ผลิตผลึกสายลมตามเวลาที่กำหนด หรือว่าจะซื้อดีนั่งตัดสินใจแป๊บ ทุกคนอยู่ดีๆเราก็นั่งตัดสินใจแล้ว เราก็ตัดสินใจว่าเราจะ <laughs> เราก็ตัดสินใจว่าเราจะ ซื้อ นะ โอเค ซื้อพาไอ้นั่นแหละสายลม นะ นะ อ่ะ ซื้อจริงซื้อจังลดยัง200นะลดเหลือ349ได้รับแต้มอีกได้รับแต้มคืน163อ่ะ เอาเลยแหละ โอเค เดี๋ยวเช็คบัญชีก่อน บัญชีฉันยังเหลือเท่าไหร่ โอเคยังเหลืออยู่ไม่เป็นไร อ่ะได้แลนด์มาร์คแล้ว อันนี้แลนด์มาร์คของจริง อันเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้แลนด์มาร์คทิปนะ เออ มันต้องขนาดประมาณนี้แหละ เราจะวางไว้ตรงไหนที่ก็ไม่ค่อยจะมีวางไว้ข้างๆตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ไหนดูซิ ผลิตอะไรได้ อัพไป โอ้ อัพ อ๋อ นึกว่าอัพ1วัน เอ้า โกดังเต็มเหรอ โกดังเราเต็มเหรอ โอ้ เต็มจริงด้วยว่ะ ขยายไปเลยแล้วกัน นับได้ถึงเท่าไหร่อ่ะ อัพได้อีกเหรอเนี่ย อัพถึง10เลยเหรอ อัพไปให้ถึง10ไปนั่นแหละมา เผื่อมีโอกาสลุ้นที่จะได้
นี่มันอะไรกันเนี่ย
อัพไป ใครที่ดินแดนยังไม่ต้องรีบขยายอ่ะ อัพไอ้นี่ก่อน เอาเพชรตัวนี้มันลงกับไอ้แลนด์มาร์กอันนี้แหละ รู้สึกว่าจะคุ้มกับเอาเพชรที่จะไปลงทุนกับไอ้ การสุ่มอันนั้นเลยอ่ะ มันโอกาสออกมันน่าจะเกลือ อัพไปให้เต็ม เท่าไหร่ละ 9ละ 2,000 ก็ 2,000 2,000 ก็ยังเหมือนกับสุ่มกาชาไอ้นั้นนะ 3,000 10 ครั้งอ่ะ แม็กละ แล้วเราก็เราเมื่อกี้เราซื้อไปแล้วนี่แพ็กเกจนั้นอ่ะ เราอุตส่าห์ตัดใจซื้อเลยนะ ไม่ใช่ มัน เราอุตส่าห์ตัดใจซื้อเนี่ยมันก็ต้อง ให้เราหน่อยนะ จริงๆอ่ะ มันต้องเข้าหน้าไหนอ่ะ
ทองคำ
รู้สึกงงกับ นี่ไง ดูดิ ได้ละ3อ่ะ คิดยังไงไม่รู้อยู่ดีตัดสินใจ ซื้อมาเฉยเลย มา เราต้องมาสุ่มอันนี้ดิ นี่ไง ตั้ง 4,500 โอ้ย ใครบอกไม่คุ้ม คิดผิดคิดใหม่นะ ตอนแรกที่คิดกับตอนนี้ที่ได้คือคนละแบบกันเลยอะ คนละอย่างกันอะ อย่าบอกนะได้เลยอะ <laughs> โอ้ย เฮ้ย ถ้าออกอย่างเงี้ย ซื้อตั้งแต่แรกแล้ว ไม่มานั่งคิดตัดสินใจอะไรตั้งแต่แรก คิดว่ามันจะแบบหมดหลักพันไง เอาไม่ถึง อย่าลืมนะ เราต้องไปจ่ายให้กับ Tower Adventure นะ โอเค ได้ละ ธนูสายลม โอ้ มันได้ง่ายขนาดนี้ด้วยเหรอ มันสุ่มครั้งเดียวได้เลยเหรอ อ่ะ ไหนลองอีกทีนึงดิ แน่บอกแล้วใครจะมาให้เราง่ายๆ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก อ่ะ เนี่ย คุณก็แค่มาหลอกให้เราดีใจแค่ตอนช่วงแรกแหละ เนี่ย สุ่มทีละหนึ่งอะ ให้หมดไปเลย จะได้รู้กันเลยในคลิปเนี้ย เนี่ยมันไม่ออกอะ มันออกให้คุณดีใจแค่ช่วงแรกอะแหละ ยิ่งสูบอีกหน่อยนึงจะได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอผลิตผลจากอันนั้น จริงๆก็เขาก็จะหลอกให้เราซื้อแพ็คอันนี้อีกแพ็คหนึ่งอันเนี้ย แพ็คไป800เนี่ย แต่เราพอละเราไม่เอาละอ่ะ มาดู หลอกให้ซื้อแพ็คนี้อีกนะ <laughs> เอาดีๆเราได้ตัวเดียวพอแล้วเราเอาดาวเดียวพอเราไม่ต้องเอาดาวเดียวอะเราไม่ได้เอาสักดาวก็ได้อะเราแค่นี้แหละ เดี๋ยวอัพเลยแล้วกัน ในตามอีเวนต์แล้วก็อัพไปถึง50เลยขวดเลยเยอะไม่เป็นไร
กำลังครื้นเครงไปด้วยความสุข
อ่ะ พอปะเนี่ย ส่วนท็อปปิ้งที่จะใส่เอ้ยเราได้ท็อปปิ้งมาแล้วนี่ อ๋อเราต้องไปเปิด เปิดในโกดังใช่ไหม เดี๋ยวนะท็อปปิ้งอันนี้ปะ ยังไม่รู้ว่าเขาจะใส่แบบไหนกันเอาไว้ก่อนละกันเพราะว่าไม่ชัวร์ ก็ได้ละจบคลิปอีเวนต์นี้จบคลิปหมดตัวเยอะเหมือนกัน มีให้เราสุ่ม Ancient อีกสักตัวหนึ่งไหมไม่ถึงโอเคเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ขอให้สนุกกับ Cookie Run ภาค Kingdom นะคือใครที่ยังไม่เคยเล่นนะบอกเลยว่าให้มาเปิดใจเล่นคือมันสนุกจริงๆไงสนุกตรงแต่งเมืองนี่แหละเท่ากับว่าตอนนี้เราก็เป็น เรียกอะไรแฟนคลับ Cookie Run ละเล่นทั้ง Oven Break เล่นทั้ง Kingdom แล้วก็ Tower นะโอเค เอาไว้เท่านี้